การแต่งตั้งอบูบักรเป็นเคาะลีฟะฮฺคนแรก เมื่อศาสดามูฮัมหมัดจากไป คำถามใหญ่คือ ใครจะนำประชาชาติแห่งอิสลามต่อไป ในท่ามกลางความสับสน ชายผู้หนึ่งลุกขึ้น อบูบักรอัสซิดดีก ผู้เป็นเพื่อนแท้ของนบี ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้นำ เขาไม่ได้แย่งชิงตำแหน่ง ไม่ได้เรียกร้องอำนาจ แต่ด้วยความไว้วางใจจากประชาชน และการยืนยันจากอุมัร อิบนุคอตตอบ เขาจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเคาะลีฟะฮฺคนแรกแห่งอิสลาม และคำพูดแรกของเขาในฐานะผู้นำคือ ฉันไม่ใช่คนที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่าน หากฉันทำดี จงช่วยฉัน หากฉันหลงผิด จงเตือนฉัน การแต่งตั้งอบูบักรคือจุดเริ่มต้นของผู้นำที่ไม่ยืนเหนือประชาชน แต่เดินเคียงข้างพวกเขาด้วยความรัก ศรัทธา และความรับผิดชอบ ผู้นำที่แท้ไม่ใช่ผู้ที่แสวงหาอำนาจ แต่คือผู้ที่รับหน้าที่ด้วยหัวใจที่ยอมจำนนต่อพระเจ้า ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างผลงานดีๆต่อไปนะครับ